เนอะอันนี้อะไร
วันนี้น้องอุ่นมาเที่ยวที่ไหนเนี่ย ทะเลเหรอครับทะเลที่ไหนมากับใคร มากับใครบ้าง
มากับใครบ้างหนึ่ง
บอกสิมา
คุณแม่บอกสิ มากับใครมั่งบอกก่อน
บอกหน่อยสิ
พูดหมดเลย
แล้วคุณตาอยู่ไหนเนี่ย
พูดหมดเลย
ว้าว
จะกินอะไรมั่งพวกเธอ
อะไรก็ได้เอาเลยแม่
กุ้งหอยปูปลา เลือก
น้องอุ่นกำลังเตรียมตัวที่จะลงทะเล
เธอเอาใส่ให้หลานแม่เอาใส่ให้หลานหน่อย
ไม่เดี๋ยวนะ
ให้เขาทำเอง
ให้เขาทำเองก่อน
ดำแล้วเนี่ยดูสิ
พูดสั่งแม่ก็ไม่ไป
เราไปให้เราเล่นกับน้องกับน้าเอสก่อนนะแม่ไปสั่งของแล้วเราจะได้เดี๋ยวแม่มาเล่นด้วย
ดูสั่งให้
ไม่ใช่แม่เขาต้องทำแม่จะยืนรอเหรอ
จุ้ย จุ้ยมันผิดทางนะ มันต้องเอาข้างบนลง
<laughs> คุณแม่ใส่แว่นผิดทางเหรอ
ผิดทางนั่นผิดทางค่ะไออุ่นถอดก่อน
หลวงตาบวมไหมอ่ะว่า
เอาดึงออกอีกหน่อยจุ้ยดึงสายออกนิดนึง
มันรัดเกินไปไหมคะลูก
พอดีไหม
ตาไม่ไปด้วยเหรอ
ตา ตา